ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ต่างๆ ดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้อง ออกมาให้มาหน้าครับมาเบิงเข่าหลังจากสูบน้ำแล้ว สูบน้ำออกแล้วครับ อ่ะคุณ เพียงไหนครับผมว่ามันงามแน่อยู่ได้ปีนี้ก็ได้เนาะ ขอขอสิบหาครับพี่น้องครับ ออกมาเบิงเข่าครับหน้าดีเจรื่นรมย์ครับขึ้นไปพูนเลาะเสาไฟไงหมู่พี่น้องสุดพุ่น เขตแดน ฮะ พี่น้องเฮาเบิ่งเอาครับ ตามสภาพเหตุการณ์ หลังจากสูบน้ำออกมืออื่นว่าสิมาให้เพิ่นฉีดสปีดกับอัน ว่านปุ๋ย อืมตอนนี้รู้สึกว่าเขียวขึ้นหมดครับพี่น้องหลังจากสูบน้ำออกวางหันฝนนำ อ่ะ นี่หลุมปลา ครับดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอครับมาให้มาหน้ามา ไทย ให้พี่ให้น้องได้เห็นกันครับเอฟซีต่างๆครับอยู่หลายหม่องหลายบอน หลังจากไปเข้ารายการมาส่งสินค้าเฮาแล้วเสือโคงวิทยุหลายอย่างหลายแนวครับออกมาให้มาหน้าครับบรรยากาศดี โต้ร่มส้มทงเหมือนกันนะมื้อนี้ว่าสันว่าเนาะพี่น้องเนาะ อืมหลังจากออกจากรายการห้องทรงเฮามา มาทายเข่าทายปลาทงให้ทงหน้าให้พี่ให้น้องในเบิ่งกันครับเขียวกระจีสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง นะฮอดขึ้นไปพุ่นกับบัดจันทงครับพุ่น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 เห็นแต่ปลายโบสถ์พุ่น พุ่นพุ่นอ่ะ ตอนนี้ดีเจรื่นรมย์คนเก็บรอครับ ออกมา ทายเข่าทายให้หน้าให้เบิ่งกัน อืม นี่ครับ หลังจากสูบน้ำออก รู้สึกว่าเขียวขึ้นท่านหูท่านตาครับ อ่ะอีกว่าสีเพิ่นมาฉีดฮอร์โมนแล้วก็ว่านปุ๋ยครับมืออื่นมือฮื้อไปนี่ละ อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเด้อครับวันนี้มาถ่าย YouTube เอฟ ซี ต่างๆยืนร่วมคนเก็บรอครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องติดตามทั้งไกลทั้งไกลครับอ่ะทางวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าคอวังเฮาพร้อมหลังไปรษณีย์อำเภอคอวังจังหวัดยะโสธร ดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอผ้าเมืองให้เบิงหน้าครับ มาเบิงครับพี่น้อง เนี่ย เพียงไหนครับเขาน้ำซ้ำปลา อ่ะเอาแค่นี้ครับคลิปนี้หวัดดีครับ